ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
무슨 말인지 몰라서 가민. <laughs>
아, 그럴 수 있어.
Go go. Hi.
Hi, everyone.
귀여워.
ทุกคน Okay.
가요?
Bye bye. 아, only
아, 그래. 이 꽃이 뭐야? 이 꽃.
아, 내 시그니처 팬닉. 이거 내 시그니처 팬닉. 그래서 내가 이름을 데이지 옆에 flower, 닉네임 flower side and my family 팬클럽.
아, PK 가민.
팬클럽. Yes. 아, PK 가민은 너랑 나랑 PK 하러 가자고.
그래서 자꾸 PK 가민 이라 고 한 거 야?
너 절 로 가 봐봐.
아, 나 졸로 가? 아, 오 케이.
<laughs> 그 래서 내가 너한테 PK를 걸게.
I understand.
오케이, let's go. ทุกคน They busy?
안녕. 아, 안녕.
Thailand power. Yes, I'm Thailand power.
안녕.
Alt.
계좌. PK 가민 오케이.
Alt, so sweet. Oh my god. Super Alt, I love you. Really, 찡찡찡찡찡찡. I love you, Alt. Thank you so much. Wow, so kind, so sweet. I love you, Alt. Thank you so much. Thank you. <clears throat> Yes, he busy. Thank you, my Alt 님. Really, ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ everyone, ขอบคุณค่ะ. Okay, everyone, let's go, let's go. <laughs> 오케이, 한번 가볼까요? 뭔가 또 You will be no busy? <laughs> I don't know. I want music and I want my iPad. <laughs> iPad. I need iPad. Charlie, do you see me? I'm long hair. Yeah, hi. 하근니 me.
Oh
Oh my god.
น่ารัก
Hi, ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
Yes, hi.
โอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยของเราด้วยอ่ะทุกคน
<laughs>
How are you today?
โอ้ย
ทุกคนทำหน้าสวยๆเร็ว
โอ้ยน่ารักมาก <laughs>
กามิน
I love Thailand.
กามิน
Yes, I'm from
I love you too.
โอ้
Thailand.
I love you I love you
Yes, all together Thailand person.
I love you.
I love you too.
ยตกใจอ่ะ ตกใจมาก
ตกใจเหมือนกัน
I love you.
แต่ตอนนี้เขา ตกใจกว่าเรานะ
Thank you, everyone. Thank you.
ตกใจ อ่ะ
แบบหนูกดไม่ได้
Thailand person, why so beautiful?
แล้วฉันอยู่กับใครฉันอยู่กับกามินดีกว่า
So cute.
น้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย
ฉันอยู่กับกามินเถอะฉันสู้ไม่ได้ฉันอยู่กับกามินนะ
อ๋อจ้าได้จ้า
วนไหมวนไหม
หรือว่าปั่นสุบ
Yeah, we are Thailand.
โอเคได้ค่ะ
ปั่นสุบไหมหรือว่าจะจับคู่ยังไง
ขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ thank you followers
묵 지 묵 지.
อาบูจิบูจิ yes หนึ่งสอง
Okay, okay, let's go Thailand power, Thailand power.
ไม่หนึ่งสองสาม
묵 지 묵 지. 묵지 묵 지.
ว้าว
묵지 묵
ไม่
지. Yeah, let's go, let's go, everyone. Thailand power, Thailand power.
เดี๋ยวน้ำตาจะไหล
ฝรั่งคนใต้
อุ้ยตกใจ
Let's go, Gamin family. Let's go, let's go, let's go, everyone.
แม่ ทำอะไรกันดี Oh my god
Let's go.
แล้วดูดิพี่มุกเราจะเอาอะไรไปสู้
เราจะไปสู้เขาทุกคน
เราจะเอาอะไรไปสู้เขาคะ
อ่ะ ทุกคนทุกคน your Thailand love?
อุ้ยตกใจแบบตกใจมากอ่ะเดี๋ยว
ใจเหมือนกัน
Really?
สู้ๆทุกคนสู้ๆ
วนไหมล่ะวนไหมครบทุกคนเลย
เฮ้ยวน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 
ถ้าเขาเล่นต่อนะ
วนดีกว่า
แล้วถ้าเขายอมเล่นต่อนะ
FC
ลองบอกเขาไหม
Thailand. Yeah.
ขอบคุณค่ะ
Let's go, everyone. Let's go.
ไปค่ะทุกคน
Super
You
คนดู
สู้
are so cute.
สู้
You are so cute.
Ah, all together Thailand person.
เออกามิน ไอแม่ไอไม้ต้องทำอะไรเลย
กามินเขาเป็นใครเขา
คนดู
ต้องทำอะไรเลย
อะ
ยอมแค่บอกกามีน่าจะเล่นเกม
กามินกามิน can you PK T match
Team match?
กามิน T match yes
เออ
can you play
มี
or not?
วันหรือว่า ไง
Ah, okay, no problem.
Okay.
Yeah, no problem.
You're so cute.
โอ้ thank you.
ทุกคนสู้ๆนะคะ
Double, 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 everyone. Let's go, let's go, double, double, double.
แล้วพี่มี เอาเลยสู้ๆเขา
ไป
80, 80 plus.
จำ
พี่โมงเธอกับฉันน่ะ
เอามาส่งให้หนูด้วย
ขอ8 คนค่ะขอ8 คนนะคะ
ขอแปดขอให้ 80
พี่พี่สู้ๆ 80
80 ไม่ใช่8 คน
ขอบคุณค่ะแบ่งทีม
You are so cute มากเลยอ่ะ
โอ้ เราไปสู้เขา
มาตก
เจนสวัสดีค่ะคุณค่ะทุกคนสู้ๆ
ขอ 80 คนค่ะพี่ พี่
Let's go, everyone.
พี่พี่สู้ๆขอบคุณดอกกุหลาบค่ะ
Let's go, let's go. Thai, yeah. Only Thai talent.
ขอบคุณดอก กุหลาบค่ะ
สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ
เยี่ยมบอกไม่ถูกกามิน
Thai, 뽀따 이, 뽀따 이, 뽀따이.
โอ้
กามิน I love you.
I love you too.
ไม่ได้ดูคะแนนเลยอ่ะ
I love you ทุกคน
ไม่ได้ดูคะแนนเหมือนกัน
กามิ
โอ้
Let's go, ไปกัน
นฉันรักคุณฉันรักคุณ
ฉันรักคุณฉันรักคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะฉันรักคุณฉันรักคุณกามิน say ฉันรักคุณ
Let's go ไปกัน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 ไป
ทุกคนสู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
เฮ้ยเขาให้เต็มที่ทุกคน
ดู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 ขอบคุณค่ะ
แกดึงสายให้กลับมาคุณหัว
Yeah, พูดไทยพูดไทย
ที่รักแม่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณหัว
คุณหวา
Let's go, let's
ฝั่งหนู ได้ปะ
ขอบ
go.
โอเคค่ะมาให้พอก็ได้ค่ะมาให้พอก็ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณค่ะพี่ๆขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลยสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ยกามิน you have a lot of points.
ค่ะพอทำมัน
ขอบคุณค่ะพี่อลิ ตา
You have a lot of points.
แล้วถ้ากดใจขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ทุกคนขอบคุณนะอุ้ยเป็ดมาขอบคุณค่ะเป็ดค่ะ
เอาเพลงอยู่ค่ะ ฝากน้องไม้ด้วยค่ะ
ว้ายโอเคโอเคฝากหนูด้วยนะคะทุกคน FC กามินฝากตัวด้วยนะคะ
น้องไม้ ทุกคนน่ารักมาก
เดี๋ยวข้างไม่ถูก
ขอบคุณค่ะ
กามิน you look so cute ว่ะ
You too.
ขอโทษยอมแพ้ยอมแพ้เขาก็ได้
Wow, many พี่พี่สู้ๆนะคะ
พี่มุกเราไม่ใช่ยอมแพ้เพราะเราแพ้อยู่แล้ว
อ๋อขอบคุณค่ะพี่เอพี่เอขอบคุณค่ะ
กามิน why you do like that?
ฝากน้องไม้ด้วย
ฝากน้องมุกด้วยนะคะฝั่งกามินนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆนะคะสวัสดีพี่คุณตั๋ว
น่ารักน่ารักจังน่ารักจังไทยแลนด์น่ารักจังน่ารักจัง
ทุกคนขอบคุณ
ค่ะ
น้ำตาจะไหลนุซอน hi นุซอน
ค่ะพากลับไทยที โอเคทุกคนเขาบอกว่าพา กลับไทยทีทุกคน
Thank you สำหรับ grandma.
ทุกคนกลับมา
ฝั่งฉันบอกว่าให้พวกเราพากลับไทยทีพาคนไทยกลับไทย
พาคนไทยกลับไทย
เขาก็พิมพ์บอกกันเธอ
ใจเย็นๆนะคะ
เราจะกลับไปติดตมใช่ไหมผมดอมกามินไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะ
ขอบคุณทุกกันค่ะทุกคนหนูจะบอกว่ากามิน
แต่กลับมาช่วยขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆนะคะ
ขอบคุณค่ะสู้ๆ แฟนคลับกันใช่
กามิน where are you now? Where are you now?
พี่หนูชวนเขากลับไทยเหรอคะ
กามิน
ขอบคุณค่ะ
กามิน where are you now? เขาไทยป่ะเขาอยู่เกาหลีป่ะตอนนี้
ชวนเขาร้องเพลงเหรอ
เป็นกามินร้องดาวกามิน you can sing ดาว Can you sing ดาวดาวเพลงดาว
Can sing down อ่ะโอเค
Yes.
หากคืนนี้นี้ได้อยู่ล้า นบา
Oh my god.
ทฉันก็ได้ไหมสักครั้งหนึ่งช่วยฟังฉันทีเพราะว่าคืนนี้ฉันมีเรื่องน้ำใจอยากอธิษฐานและก็ดังดังใจช่วยฉันสักที
หนูต้องเต้นอะ ใจฟู
เนื่องจากตอนนี้ฉันรู้สึกจิตใจมันอ่อนไหว
ใจฟู
อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงเจ็บกันปวดวันนี้ผู้ฉันคงบอกรักไปและเขาก็และพังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความพักแต่ฉันเองคงไม่อาจแน่ใจว่าพรุ่งนี้เรื่องของ
จริงค่ะ
มุกค่ะมุกค่ะชื่อมุกค่ะเก่งมาก
เราจะ ให้ชู
<laughs>
เก่งมากทุกคน
เวียนเบ้าเวียนเบ้ากามิน can you play ซีเกตโอเค เดี๋ยวฉันไปสู้กับไมค์ก่อนละกัน
ขอบคุณค่ะเย้ เก่งจังเลยใจโยใจโยใจโยขอบคุณ
ร้องเพอมาก
ชนะ
ค่ะ
จริงค่ะ
อยู่แล้ว
Okay.
อ่ะเราแยกกันชั่วคราว
อ้าว
Let's go.
มาเราเวียนไงเราเวียนไง
Let's go.
Let's go ไหม
Let's go.
Let's go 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 คนไทย
ทุกคนสู้ๆนะคะแคปไว้ลูกหนูแคปอยู่ช่วย
แคปให้หน่อยไหมแคปให้หน่อย
หนูถ่ายเป็นวิดีโอแต่ว่าเสียงหนูไม่ออก
Please,
ไม่เป็นไรเดี๋ยว พี่อัดไว้เหมือนกัน
I don't music. Please music. Funny, funny music, please, everyone.
Do you want music? Do you want music? Okay.
Yeah.
What song do you like? Say yes, say yes.
G, G, 소녀시대 G.
See, wow, I like this too. I like that.
Yeah.
น้องไม้ลองอะไรคะ
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ